ในกรณีที่ถ้าเป็น มือใหม่นักพัฒนามือใหม่นะครับ ในแต่ละ OS นะไม่ว่าจะเป็น iOS Android แล้วก็ Windows นะครับ อยากทราบว่า tool ตัวไหนที่ เหมาะแล้วก็ง่ายในการที่นักพัฒนา จะนำไปใช้ทำ นะครับ แล้วก็พอทำเสร็จแล้วปุ๊บเราจะสามารถส่งถ้าเป็นอย่าง iOS จะส่งขึ้นไป App Store ถ้าเป็นส่งขึ้นไป Windows จะต้องส่งขึ้นไปยังไง
ครับผมเรามีหมดเลยนะฮะทั้ง iOS Android Windows ครับ ตอนนี้นะฮะส่งได้3ยี่ห้อเลยนะฮะ อ่ะ
ถ้า พูดถึงความง่ายแล้วนะครับ ก็คงตัว Android จะง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าตัว tool มันก็สามารถโหลดได้ฟรีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพัฒนาโหลดจากเว็บ Google ได้ โหลดมาได้เลยนะครับ ก็ใช้งานได้ซึ่ง ขั้นตอนการพัฒนาก็ส่วนใหญ่ก็เป็นภาษา ซึ่งเป็นภาษา Java อยู่แล้วซึ่งใช้กันค่อนข้างแพร่หลายในไทยมากอยู่แล้วครับ หา resource หาข้อมูลอะไรนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ส่วนเรื่องการส่งขึ้น Android ก็ง่ายสุดอยู่ดีครับ เพราะว่ามันสมัครไม่กี่บาทเองครับ แล้วก็สามารถ submit ขึ้นไปได้เลย แล้วก็เขาก็ approve ให้ได้ คือไม่ให้ approve ไม่ต้อง approve ด้วยซ้ำครับ ส่งไปปุ๊บก็อีก 5 นาทีก็ขึ้น คนทั่วโลกก็เห็นแล้วอะครับ
อือหือ แอปโป๊เพียบเลยมีหน้า
คือถ้าเทียบกับแพลตฟอร์มว่าจะเป็นตัว Apple เองหรือของ Microsoft เองหรืออย่างอื่นนะครับ ของ BlackBerry Symbian อะไรเงี้ยครับคือ ขั้นตอนพัฒนาก็จะแยก ยากง่ายต่างกันไปนะครับ ทางอย่างตัวของ Windows Phone ที่เป็น .NET อะไรก็ค่อนข้างจะง่ายกว่านะครับเป็นคล้ายๆของ Java แล้วก็ส่วนตัวของ iOS เนี่ยที่เป็น Objective-C เนี่ยจะยากที่สุดนะครับ เพราะคนใช้มีเฉพาะ 2 เครื่องเครื่อง Mac กับ iPhone นี่แหละครับ แล้วก็ส่วนการเอาขึ้นก็ต้องเสียคือจะ develop ของ iOS เนี่ย อย่างแรกเราต้องมีเครื่อง Mac ก่อนนะ ซึ่งถูกสุดก็ Mac mini ก็ 20,000 เราก็ต้องซื้อ iPhone อีก 20,000 กว่าบาทนะคือลงทุนสูง
ค่าเข้าศาสนานี่ไม่ง่ายเลยนะ
ลงทุนสูงมากครับ
แต่หลายคนก็ซื้อนะโอเค
ครับ คือ ได้แต่มันก็ไม่ดีมากครับ ยังไงก็คือต้องเกิดจะพัฒนาจริงแล้วก็คือต้องใช้ของเขาครับ จริงๆตัว โปรแกรมอะไรจะโหลดก็คือต้องเสียก่อนเลย 99 เหรียญนะครับ
ต่อปีด้วย
ต่อปีครับ ใช่ครับ และการเอาขึ้นก็คือก็ต้องส่งไปที่ให้ Apple เขาเช็คก่อนดูก่อน ว่ามันผ่านหรือเปล่าตรวจหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็นานถ้าเกิดไม่โอเค คุณภาพไม่ได้ก็จะไม่ผ่านอะไรเงี้ยครับ ซึ่งค่อนข้างจะยาก
แต่ถามทาง Create ว่าช่วงแรกที่ส่งแอปเนี่ยก็จะผ่านได้กี่ครั้งหรือว่าครั้งแรกก็ผ่านแล้วหรือยังไงฮะ
แรกๆมันง่ายกว่าช่วงนี้นะครับหลังๆก็ยิ่งยากครับผมว่า หลังๆแอปมันเยอะขึ้นเลยครับแรกๆส่งไปก็ง่ายแล้วก็มันจะมีเหมือนเงื่อนไขไม่กี่อย่างครับที่อ่านตาม guideline เขาก็ทำตามก็ผ่านอยู่แล้วอะครับ
ผมเคยอ่านบล็อกเป็นสัมภาษณ์ทาง CNET หรือทางสำนักข่าวที่หนึ่งสัมภาษณ์ถึงอดีตพนักงาน Apple ที่ทำหน้าที่ในการคัดกรองแอปพวกนี้เขาบอกว่าไอ้ระบบคัดกรองแอปที่มีวันหนึ่งส่งมาเป็นหมื่นพันตัวเนี่ยมันไม่ได้มีคนเยอะครับมีคนอยู่ไม่กี่คน แล้วทุกคนก็ต้องวิเคราะห์กันด้วยมือด้วยตรรกะ แล้วก็ต้องนั่งดูโค้ดนั่ง test แล้วทุกอย่าง มันมีแอปหนึ่งที่เขาบอกเขาบ่นกันว่าเขาถกเถียงกันมากว่า ต้องให้คนทั้งหมดในทีมมานั่งดูว่าไอ้เนี่ยมันคือโลโก้ ของไอคอนเนี่ยมันส่อถึงอวัยวะเพศมาก คือทุกคนจะต้องฟันธงนะแกเห็นเป็นอย่างที่ฉันเห็นใช่ไหมแกใช่ไหมแกใช่ไหมโอเค10 คน20 คนเห็นคู่กันโอเคเราปัดมันตกนะอะไรอย่างเงี้ยครับคือบางทีมันต้องทีมงาน developer เนี่ยเขาทำงานกันหนักมากแม้แต่ที่เคย submit แอปไปก็ไม่ได้อยู่ในไทม์ไลน์2 อาทิตย์ที่เขา verify กันบางทีก็นานกว่านั้นเพราะว่าแอปเยอะมากครับ อ่ะถามถึง Android บ้างครับเอ๊ะหรือ Android เราของบ้านๆเขาโอเคเขาได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
Android เสริมอีกนิดนึงนะครับ พอดีถ้าใครไม่รู้ Java ก็ใช้เว็บธรรมดาทำก็ได้ที่เป็นพวก PhoneGap อะครับรู้ JavaScript นิดหน่อยก็ได้แอปก็ได้งานแล้ว
PhoneGap เป็นบริการเว็บแบบหนึ่งซึ่งให้เราสามารถ เขียนแอปพลิเคชันบน Android ได้ง่ายๆเหมือนกับลากวางลากวาง
ง่าย ก็ปรับก็เป็น HTML ธรรมดาเลยครับ เขียนเลย แล้วก็ได้แอปมาที่เป็นหน้าเว็บแต่มันก็จะตีกรอบในส่วนของแอปเราให้เป็นขนาดตามตัวเนี้ยครับ ตัว mobile เรา
ใช่
ขึ้นอยู่กับเราดีไซน์ด้วย ถ้าเราดีไซน์เป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ แต่ถ้าเราดีไซน์เป็นเว็บธรรมดามันก็จะไม่ได้ มันก็จะตัดมุมอีกทีนึงมันจะ
อ่ะ
ตัดไม่ตัดอีกทีนึง
เดี๋ยวอธิบายเรื่องนี้ก่อนปัญหาคืออย่างนี้ครับบนโทรศัพท์มือถือ Android เนี่ยมันจะมีความละเอียดของหน้าจอที่รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ถึงรุ่นใหญ่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันมันซอยย่อยได้กับประมาณ 320 240 ทะลักไปจนถึง Full HD 1280 x 720 เลย ปัญหาคือมันไม่ใช่ว่าไอ้โปรแกรมที่คุณเห็นกันเนี่ยว่าโหลดบนเครื่องเล็กหรือเครื่องใหญ่เนี่ยมันเสกกันได้นะครับ ปัญหาคือนักพัฒนาจะต้องทำแต่ละเวอร์ชันออกมารุ่นหน้าจอนี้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 ไม่พอบางรุ่นมันเอียงได้ใช่ไหมครับหน้าจอแนวตั้งแนวยาวก็จะเพี้ยนอีกแปลว่านักพัฒนาต้องทำเวอร์ชันทั้งหมดนั่นน่ะคูณ2ครับ <laughs> อันนี้คือปัญหาหนึ่งที่ทาง Android เจอกันอยู่แต่ว่าพอแต่ว่าตอนนี้
ครับผม
Android เขาก็มีวิธีกันด้วยการออกโทรศัพท์ประเภท Nexus Series ออกมา ทำให้มันเป็น standard ของวงการโทรศัพท์มือถือซึ่งตอนนี้โทรศัพท์มือถือ Android ก็จะเริ่มยึดมาตรฐานตาม Nexus Series ทำให้นักพัฒนาเนี่ยพัฒนาแอปได้ง่ายขึ้น ครับผม
ไม่ได้ไงสักที
ครับผม
ผลใช่ไหม
อ๋อโอเคฮะ <laughs> แล้วทางฝั่ง Microsoft นะครับผมการ submit แอปขึ้น แล้วก็ tool ในการใช้ ต้องมี requirement อะไรบ้างครับ คุณเอกราชเนี่ย
ครับ Windows Phone เนี่ยจริงๆจะว่าไปคล้ายๆโมเดลคล้ายๆกับ iPhone นะครับก็คือลักษณะเดียวกัน นะฮะก็พัฒนาของ Microsoft เนี่ย Tool ก็จะมี Tool ฟรีนะครับก็จะเป็น Visual Studio เวอร์ชันที่เป็น Express Edition สำหรับ Windows Phone
อ่า
นะก็คือพัฒนาแล้วก็ สามารถนำขึ้น Marketplace ได้ เสียแต่ว่าตอนนี้ก็ถ้าเป็น Windows Phone นะฮะเฉพาะ Windows Phone เนี่ยตอนนี้มันยัง Publish Developer ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย Publish ตรงขึ้น Marketplace ไม่ได้
อืม
นะครับก็คือต้องใช้เขาเรียกว่า Publisher นะครับ จะมี Publisher ที่ปกติ คนที่พัฒนาตรงนี้ก็จะคุ้นเคยก็จะมี Yara นะครับ Yara App นะครับแล้วก็ มีอีก 2-3 ที่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสนใจเอาแอปขึ้นเนี่ยผมก็จัดการให้ได้นะครับถ้า
โอ้เป็นนายหน้านั่นเองนะฮะ
เป็นนายหน้าครับ
พาดาราไปคัดตัว
ครับ
ครับผม
ก็ ถ้าเรื่องพัฒนาเนี่ยผมเชื่อว่าของแพลตฟอร์ม Microsoft ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่า tool มันจะค่อนข้าง พร้อมแล้วก็ช่วย developer ได้ดีพอสมควร นะครับก็ไม่รู้ว่าทางนี้ก็ทางนี้ก็มีเคยมีพัฒนาอยู่บ้างอาจจะช่วยผมเสริมตรงนี้ได้นะครับไม่รู้ว่าเขาอาจจะเห็นอีกอย่างนึงแล้วแต่
ครับผม ค่ามีค่า developer ID เหมือนทางฝั่งนั้นไหมฮะ
มีเหมือนกันครับฟรีเหมือนกัน
ปีละเท่าไหร่ฮะหรือว่า
ก็เหมือนกัน99เลยครับ
99เหรียญต่อปี
ลอกกันมาครับ
โอ้โหลอกกันมาเลยโมเดล 70 30 เหมือนกันหรือเปล่าครับ
70 ต่อ 10เหมือนกัน
โอเคครับผม
ครับ
แต่ทางนี้ตลาดใหม่สดกว่านะครับผู้ใช้งานยังเรียกว่าไม่ค่อยจะมีแอปให้ใช้เลย
ครับก็เดี๋ยวรอ
<laughs> ครับผม
Windows Phone 8 นะครับรอ Windows Phone 8 ตอนนั้นก็จะมีภาษาไทยมีอะไรเรียบร้อยแล้วก็ตอนนั้นเราจะ
อ่า โอเค
Publish Application ขึ้นไปตรงได้เองแล้วนะครับก็เร็วๆนี้
อ่า